จักบ่ได้ถาม
เนี่ยครับ
ไม่
ไม่ร้อยแบบ 7,900ครับ
7,900
นี่คือเสียงจากรถแห่ สุนามิวสิกนะครับอยู่ที่นครพนม ฝนครับ ฝนตกครับ วันนี้บาย เข้าไปกันนะ โลคัดโลคัด
4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5
เดี๋ยว พอว่าไม่กันนะครับ
ฮัลโหล 1 2 3 4 5โลโลโล
เสียงยังเสียงช่องหนึงไอ้
โล
ไอ้ปิดช่องนี้ไปเอาแมน สอดหรอ
โอ้ล่มมาเนี่ย ล่มล่มล่ม
เออมีไว้เลย
ฮัลโหล 1 2 3 4 5โลโล
เดี๋ยว
ฮัลโหล 1 2 3 4
โลคัดมันใส่ได้ผลบ่ว่าหั่น ไม่ใช่ไร
ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เดี๋ยว คัดขึ้นสูง
โล test
ฮัลโหล 1 2 3 4
5
ฮัลโหล 1 2 3 4 5
ฮัลโหล 1 2 3 4 5 โอ้ตัวใหญ่ๆบ่มี
เอากันเลย ก็มีกัน
อ่ะ
ฮัลโหล
ก็
โลหนึ่งสองสามโล
เอาบ่มีเด้
เฮาก็แต่งเลยบัดนี้
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ก็เฮาก็ฟังเอาพอมันคือบ่ดังบัดนี้
โลโล
โอ้ยได้ซื้อใหม่อีกแล้วเอ้ามีมาขายครับมีมาขายอยู่
โล โลหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหลหนึ่งสอง เอาไม่ยัง
บ่ฮอด
ระยะ
<laughs>
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
นี่เฮา เอามิดโลลงหน่อย
เพลงน้ำบูดัง
มันบ่มี RTA บ่
บ่ครับ
ร้องเพลงบ่ได้บ่ ฮัลโหลหนึ่ง โล
เฮ็ดแคบๆเฮ็ด
โล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
แคบๆนะ
เอาตัวนั้นมาเบิ่งด้วยอันบัตรฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โล
อยู่นี่ล่ะแต่ว่า
มัน
ฮัลโหลหนึ่งสอง
อันนั้นมันอยู่ไสเนี่ย
โลโล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโลโล
อันนี้เกณฑ์ อันนี้บ่
โล
เออนี่ เอ้ยไปเลยไปเลย
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าโลโล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า มันก็ลง บัดเปิดเพลงนำเดี๋ยว หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาทีละตัวกันครับ
ฮัลโหลสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เฮา
โลโล
ก็ฟัง
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผมอยากเติมแหลมใส่หน่อยหนึ่ง
โล
นะเฮาเฮ็ดกว้างๆเลยกัน
โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โล
อันใดก็ว่าอันนี้
test สอง
เอามันคือบ่คือกัน
โลโลโล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าโลหนึ่งสองสามโลโลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลหนึ่ง
อันนี้ล่ะไอ้ลองใส่เอฟเฟกต์กันนะครับ
เอฟเฟกต์ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้
สองสามสี่ห้า
เพิ่งได้ใช้
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
<laughs> เอาเพิ่งได้ใส่ปะ เฮ้ยผมเคยใส่เทื่อ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
สองเทื่ออันนี้เทื่อที่สาม ห่างกันประมาณเกือบปีหนึ่ง
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม สายไม่
เอฟเฟกต์ผมก็ยังบ่ได้ตั้งบ่ได้หยังเลยเด้
เดี๋ยวนะ
เอาสายนี่เหรอ
เปิดจังใดวะ
โลโล
ลืมวะ
ผมใส่แต่อัน
โอ้ย ใส่สายคู่ไฟคู่มันบ่ได้ปะ
ไม่ดานกับอัน XR เนาะ
โอ้
คือเอานี่ก็ได้ปะ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ยังก็พ่อยังก็ครับ
แจ็คนะ บบัด
ฮะ
แจ็คเนี่ยเอาตัวไฟตัวมันบ่ได้ปะ
ได้ครับได้
ฮะ
ได้
เอามาลองมึงด้วย มาเปลี่ยนดูสายมันอันแจ็คมันก็มีได้